ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วเนาะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบเจ็ด มกราคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับผมแนวทางหลักหน่วยล่าง สองสามหกเก้า สองสามหกเก้า ก็แบ่งปันสี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ สิบหน่วยล่างแบบสี่ตัวสูตรที่สี่ สามห้าเจ็ด ศูนย์ สามห้าเจ็ดศูนย์ ก็แบ่งปัน แบ่งปัน สี่ตัวนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา สามห้าเจ็ดศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางบนล่างนะ แบ่งปันแนวทางบนล่าง ก็แบ่งปัน สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่สาม เจ็ดสาม หกสาม เก้าสาม แนวทางคู่เด่นบนล่างเนาะ แนวทางคู่เด่นบนล่างนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผม ใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับรวมสิบบุญ รวมสิบบุญนะ บางครั้งก็ไหลตัวบางครั้งก็น้อยตัว เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมสี่หนึ่ง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่หนึ่งสองตัวนะ แค่สองตัวเนาะ แค่สองตัวเดี๋ยวท่านหลักสิบนะหลักสิบนะ ขอบคุณจริงๆข้อมูลไปต่อนะใบนี้ ดับสองตัวล่างไปกลับ ดับสองตัวล่างไปกลับกลมกินุษนะ ศูนย์สามศูนย์สี่ สามสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งสอง หนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าแปดเก้าสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หกนะ คู่ดับ คู่ดับล่าง คู่ดับล่างนะท่านผู้ชมคู่ดับล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ราศีกรกฎ คู่ขี้สิบหน่วยล่าง คู่ขี้สิบหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน เก้าหนึ่งสามห้า เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดนะ เก้าหนึ่งสามห้าเจ็ด เบ่งปันสี่ตัวเนาะเบ่งปันสี่ตัวให้ ให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้สองสูตรชูนหลักสิบล่าง สองสูตรชูนหลักสิบล่างนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันชูนเก้าตัวเดียวชูนตัวเดียวเก้าชูนเก้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ชูนแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันชูนเก้านะชูนเก้าตัวเดียว เก้าสี่กับแปดเก้าชูนเก้า เก้าสี่กับ แปดเก้าชูนเก้าเนาะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ แต้มรวมสองตัวล่างราศีกรกฎนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ท่านก็ให้ มาหกตัวหกแต้มนะหกตัวหกแต้ม ชอบเต็มใดก็จัดไปได้นะท่านผู้ชมเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักสิบล่างแบบสี่ตัวนะ หลักสิบล่างแบบสี่ตัว สี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะ อดีตผ่านเนาะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหก เจ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ด ในทันที่แล้วศูนย์หนึ่งสองสาม ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหกเจ็ด ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ใช้กล สิบบนนะ ในท่านใหม่นี้ครับสี่หนึ่งห้าศูนย์หก สี่หนึ่งห้าศูนย์หกนะ กระเบ่งปานห้าตัว เบ่งปานห้าตัวให้พิจารณา สี่หนึ่งห้าศูนย์หก ต่อไปกระผมใบนี้ยายผา เบ่งปันเด่นหนึ่งรองสอง คู่หนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองสามสองแปดสองเก้าสองศูนย์นะ แนวทาง เด่นล่าง จับชุด เด่นล่างจับชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ใบนี้ ครบ ร้อยสิบหน่วย ครบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะ ก็แบ่งปันหนึ่งสองสามเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเจ็ดเก้าศูนย์นะ ดับ สี่ห้าหกแปดนะดับสี่ห้าหกแปด ต่อไป ครับผมใบนี้สามตัวบนสามตัวบนนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับรวมตัวอีกแล้ว เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองสอง เจ็ดสองสามเจ็ดสองสี่ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามสองเจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่สี่นะท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทาง บนดินแผ่นฟ้าเนาะบนดินแผ่นฟ้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้านะ แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา เดี๋ยวทันที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับสิบล่างแบบสี่ตัว หนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทางชุดสามตัว ศูนย์สองแปดศูนย์เก้าแปด หกสองแปด หกเก้าแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดเก้าแปดนะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณจริงๆเลยที่แบ่งปันแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางครบล่างนะแนวทางครบล่างจากสามสูตรนะ สามสี่หกเจ็ดแปดนะสามสี่หกเจ็ดแปด จับชุดสามสี่สี่สามหกสี่สี่หกเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสี่สี่แปด จับคู่สองตัวสองตัวล่าง จับคู่สองตัวล่างนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ เด่นล่าง เด่นล่างสามตัว แปดศูนย์ แปดศูนย์หนึ่งนะแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อดีตที่แล้วเก้าหนึ่งสองเนาะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปัน แปดศูนย์หนึ่ง ใบนี้ครับดับสิบบนราศี ราศีเมษ แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะ แปดเก้าศูนย์สามตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับคนราศีเมษ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้านะเด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อยเนาะ ศูนย์ สอง สี่ ห้าตัวที่ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า ต่อไปกระผมใบนี้ นาคิโนะดาบคูล่า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้านะ ดับสิบคู่
ย้
ดับสิบคู่นะดับสิบคู่ ดับสิบคู่ล่าง ใบนี้ครับนาคิโนดับล่างเนาะเบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวนะ นาคิโนนะนาคิโนดับล่างเนาะดับ ดับเจ็ดตัวเดียว ดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทางนะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็แบ่งปันสูตรสองตัวบน ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับสี่ห้ากับห้าหก สี่ห้าหกสี่ห้าสี่หกห้าห้าห้าหกนะ รวมสี่ สี่คู่เนาะรวมสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยปฏิทินเลขงู เก้าสี่ศูนย์เก้าหกเก้า สี่หนึ่งนะ ท่านนี้ก็ให้มาพิจารณาที่หกศูนย์สองสี่เก้าหนึ่งนะ ก็แล้วแต่ตาใครตามัน มองใครมองมันอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะ ไปต่อครับท่านผู้ชมไปต่อเนาะใบนี้ ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหลักละสองตัวนะดับหลักละสองตัวยาวๆ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่าน ในท่านหมายนี้ครับหลักร้อยสามศูนย์หลักสิบหกแปดแล้วก็หลักหน่วยเจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่ง อดีตที่ผ่านมาผ่านไม่เอ่ยผ่านนะแต่มีหลุดบ้างเนาะมีหลุดบ้าง ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ ดังเม็กไซดับสองตัวตรองบนล่าง ดับคู่บนศูนย์หกหนึ่งเก้าสองสองสามห้าสี่แปด ห้าหนึ่งหกสี่เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์เก้าสามหนึ่งหกสองห้าสามสี่สี่สามห้าสอง หกหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ แนวทางดับสองตัว บนล่าง ต่อไปครับใบนี้ดับล่างตัวเดียวเนาะดับเก้าตัวเดียวนะดับเก้าตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันดับดับเก้าเนาะดับเก้านะ ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียว ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม